มาไม่นานเองพี่คิว
เออเจ้าประดาวรู้หรือเปล่าว่าแพทริกเกิดวันที่เท่าไหร่
เออ
他刚满20岁是吗？
อ๋อจริงเหรอ
生日几月几号？
เออ
อายุเพิ่งจะครบ20มาเองอ่ะ
อ๋อ
เท่าไหร่นะ
อ๋อ
3 ขวบ3 ขวบพี่คิว
อย่าหาทำไม่ได้
满3岁是吗？刚满3岁。
อย่าหาทำ2 ขวบ
2岁。
6 ขวบเอ้ย6 ขวบ
6岁。
แพทริกคุณรู้ไหมว่าคุณหน้าเด็กมาก
อืม
คุณทำให้ผู้ชายทั้งประเทศไทยลำบากนะเนี่ย
เฮ้ยก็เกินไป
ไม่ หน้าเด็กไหม หน้า
ผมเพิ่ง20เองมันก็ปกติป่าวะ
ไม่แต่ว่า หน้า
คืออย่างนี้ คุณบอก20คุณปกติแต่ผมกับพี่คิวตอน20ผมไม่ได้แบบนี้
<laughs> มันเป็นเรื่องจริงตอนเรา20เราไม่ได้เป็นแบบนี้แต่นี่ถือว่า
เออ
perfect มากเลยอะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว25ก็ยังหน้าอย่างเงี้ยเชื่อผม30ก็ยังเป๊ะ
คุณอย่าฝืนไป25ข้างล่างเขาบอก3 ขวบใช่ไม่ใช่ ฝั่งนี้บอก2 ขวบใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว จะ3ขวบได้ไงในเมื่อกลับไปครั้งที่แล้วก็อยู่ดีเป็นพรีเซนเตอร์ จะ3ขวบได้ยังไง